ถ้าไปบอกว่าใช้แล้วบวมแดงระคายเคืองผิวทุกข์ทรมานเนี่ยหลายๆคนตกใจใช้ไหมคะ ไม่ใช้ใช่ไหมดังนั้นเราต้องมาพูดความจริงกันเรื่องนี้ก่อนนะสำคัญมากกว่าเรื่องที่แบบใช้ครีมชุดลอกแล้วมันจะเป็นยังไงเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญที่สุดอีกหนึ่งเรื่องทุกคนฟังนะ คือเวลาเราใช้ผลิตภัณฑ์ชุดลอกเนี่ย การบวมแดงระคายเคืองผิวนะเกิดขึ้นได้สำหรับ บางผิวนะคะไม่ได้แปลว่าเป็นทุกคนที่จะมีปัญหาเรื่องการบวมแดงระคายเคืองผิวนะแต่กรณีที่เรามีปัญหาฝ้าเนี่ยคนที่มีปัญหาฝ้านะคะผิวเขาจะถูกกระตุ้นได้ง่ายแล้วก็มีโอกาสที่การบวมแดงระคายเคืองผิวจะเกิดได้เร็วนะคะดังนั้นไม่การที่มีการบวมแดงระคายเคืองผิวเกิดขึ้นในช่วงของการใช้ชุดลอกเซตนี้นะคะก็ไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นผิวเขาไม่แข็งแรงนะคะนี่มีปัจจัยอื่นๆในการดูแลสุขภาพผิวเป็นสิ่งสำคัญที่มาเป็นตัวแปรในการแนะนำลูกค้าได้ค่ะดังนั้นความหมายคือว่าจะตีความว่าคนที่เป็นฝ้าคือผิวอ่อนแอทุกคนไม่ใช่นะคะนะเพราะฝ้าก็มีหลายปัจจัยของการเกิดฝ้าค่ะไม่ว่าจะเป็นฝ้าที่เกิดจากฮอร์โมนฝ้าที่เกิดจากพันธุกรรมหรือฝ้าที่เกิดจากสิ่งเร้าสิ่งกระตุ้นนะคะแสงแดดหรือเคมีที่เราใช้กับผิวหน้าอ่ะดังนั้นก่อนที่จะมาใช้เซตนี้นะคะชุดลอกเซตนี้นะให้ทำยังไงก่อนคะเพื่อบรรเทา การบวมแดงระคายเคืองผิวหรือเป็นการฟื้นฟูทนุถนอมผิวเราจะต้องมาดูแลผิวลดการระคายเคืองของผิวหรือเตรียมผิวก่อนที่จะใช้ชุดลอกกันค่ะอาจจะเป็นเซตนี้นะคะที่เป็นตัวบำรุงผิวฟื้นฟูผิวก่อนที่จะมาผลัดเซลล์ผิวนะคะแนะนำว่าให้ใช้เป็นสบู่ล้างหน้าสบู่ล้างหน้านี่เป็นสบู่เจลสูตรล้างหน้าของ Dr.saroj สูตรไหนก็ได้นะเลือกให้ตรงกับสภาพผิวนะคะส่วนการฟื้นฟูเนี่ยแนะนำว่าเป็นเซรั่มปรับสภาพผิวแล้วก็รีทัชครีม บำรุงยกกระชับ บำรุงแบบว่ายกระดับการบำรุงเพิ่มขึ้นเป็น2ระดับเลยละกันนะคะสำหรับคนที่แบบรู้สึกว่าแพ้ง่ายนะต้องการทนุถนอมผิวเป็นพิเศษก็คือให้เตรียมผิวด้วยเซตนี้ก่อนนะคะก่อนที่คุณลูกค้าจะมาใช้ผลิตภัณฑ์ชุดลอกนะคะอาจจะต้องขอร้องกันก่อนว่าให้เตรียมผิวก่อนนะคะส่วนอะไรที่แบบเว่อร์ที่บอกว่าโอ๊ยมันต้องทุกข์ทรมานอะไรเงี้ยก็อย่าเพิ่งไปฟังเยอะนะคะจนกว่าเราจะได้ใช้เองแล้วก็เอาผิวของเราค่ะมาเป็นตัวแปรในการตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์จะเหมาะสมมากกว่าค่ะยังไงฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ส่งข้อมูลปัญหาผิวนะคะเข้ามาทางร้านนะคะให้ทางร้านแนะนำเพิ่มเติมก่อนที่จะตัดสินใจเลือกใช้ค่ะ สำหรับอันนี้ฝากนิดนึงนะคะสนใจผลิตภัณฑ์นะคะสินค้าของแท้ทุกรายการกดสั่งได้ในตะกร้า Dr.saroj Thailand ค่ะและทุกคลิปต่อจากนี้นะคะเราก็อาจจะยังไม่ได้ติดตะกร้ากันนะต้องฝากพี่ๆเพื่อนๆนะคะช่วยเห็นใจกันเนาะอาจจะต้องไปกดสั่งลำบากนิดนึงนะคะต้องไปกดสั่งตะกร้าหน้าโปรไฟล์เป็นหลักก่อนนะคะช่วงนี้นะขอบคุณมากค่ะทุกคนค่ะ หายๆเร็วๆนะ
ก่อนสั่งสินค้าส่งรูปถ่ายของคุณให้ที่ผู้เชี่ยวชาญด้านสกินแคร์ของเราวิเคราะห์ผิวของคุณ แนะนำสูตรครีมนะคะ